สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
พี่ตั้มครับ
เออ
อันนี้คือกล่องลึกลับอะไรอีกแล้วเนี่ย
หน้าใครเนี่ยทุกคนมีใครรู้ไหมหน้าใครเออ
อุ้ยพิมรี่พาย
ว้าวผู้หญิงคนนี้ก็คือพิมรี่พายนั่นเองนะครับและกล่องนี้มาจากไหน
เออ มาจากไหนอ่ะพี่ตั้มสั่งมาเหรอ
เราจะเล่าให้ฟังก่อน
เออ
พี่แอดมินเมอร์เมดที่ทุกคนรู้จักกันนะครับเขาได้แบบว่าเฮ้ยใส่ F น้ำหอมแล้วคืออะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
ที่ F แล้วได้ใหญ่ขนาดเนี้ย
เออ
ทีแรกอ่ะไม่คิดว่าจะ
เออ
F ติดทุกรายการไง
เออ
ยิ่ง F ยิ่งติดยิ่ง F ยิ่งติดพอสรุปรายการมาหงายท้องตึงเลยเพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับเออ
ประมาณเกือบครึ่งแสน <laughs> ว่า
จนเราต้องตั้งชื่อเลยนะว่า แอดมินเมอร์เมด
อ่า
F เก่งมาก
<laughs> นะครับและกล่องนี้นะครับเป็นกล่องแบบว่าใช้คำว่าลึกลับเลยนะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออ
แล้ววันนี้เมอร์เมดไม่อยู่ครับ
เออ
เออก็ถึงเวลาของพวกเราแล้ว
อ้าวแล้วเราแกะไม่ต้องบอกเขาเลยเหรอ
บอกทำไมล่ะแกะเสร็จแล้วค่อยบอกดิเรื่องแบบเนี้ย
เอาจริงเหรอเนี่ยอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลยทุกคน
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
เริ่มเลยครับพี่ตั้ม
นะครับผมกล่องนี้นะครับบอกเลยว่าส่งตรงมาจากบริษัทพิมรี่โลจิตจำกัดนะครับก็คือสำนักงานใหญ่ของพิมรี่พายเลย
อ่า ครับ
นะครับก็อยู่แถวปทุมธานีนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ครับอุปกรณ์พร้อมครับเราจะมาลุ้นพร้อมกันทุกคน
ลุ้นไปด้วยกันเลยนะ
ใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออเพราะว่าอะไรครับ
เป็นกล่องพิมรี่พายกล่องแรกเลยเพราะว่าพี่หนิงกับพี่ตั้มเนี่ยเคยพยายาม
อืม
F หลายครั้งแล้ว
เออ
F ไม่ติดพยายามพยายามจะ
ไม่ได้เลย
F น้ำหอมน้ำหอมมันก็คือ F ไม่ติดในไลฟ์อ่ะเป็นคนแบบสายน้ำหอมเหมือนกันแต่วันเนี้ย
อือฮึ แต่บอกก่อนนะ
เออ
ในกล่องนี้นะ
ทำไม
ไม่ได้มีแต่น้ำหอมนะ
ใช่หรอ
น่าจะมีหลายอย่างเลยนะเท่าที่รู้มา
พอน้ำหอมไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้อะหรือว่าในนี้จะมีไอ้นี่
เอ อ อะไร
กระมังซักผ้า
เฮ้ยแต่เหนือเหนือสิ่งอื่นใด
<laughs> เออ
มีทองอีกหรือเปล่าไม่รู้
แต่มีรอยเนี่ยเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เราไม่ได้เฉาะก่อนนะมันมาอย่างนี้เลยนะทุกคน
บริษัทพัสดุเหรอ <laughs> อ่ะทุกคนพร้อมแล้วมาเริ่มครับ
ครับ
ก็จะดูไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคน เออเริ่มไม่กล้ากรีดลึกเดี๋ยวโดนของข้างในนะครับ ไป ไปก็คือการแพ็คก็มีสติกเกอร์ของพิมรี่พายด้วย
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือแบบได้เห็นกล่องจริงครั้งแรกเลยนะ
อืม
แล้วกล่องคือแบบของจริงใหญ่มากนะครับปึ้มนี่เราลงไปนอนให้เลยนะมันใหญ่มากก็มี
โอ้
มีการกระทบ
กระแทก
เอาการกระแทกนะครับโอ้โหจะแกะไงให้หมดเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ทำไมเยอะขนาดเนี้ย
เชื่อมากๆเลยทุกคนอ่ะมาดูอย่างแรกครับอันนี้น่าจะเป็น
นี่คืออยากรู้คำหนึ่ง
ฮะ
ตอนพี่ Mermaid เอฟเนี่ยเขามีสติสตังค์ไหมครับ
เออ มีสตางค์แต่สติไม่มี
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นยาสีฟันครับ
อืม
ยาสีฟันอันนี้เป็นพิมพ์นิยมน่าจะเป็นสีผึ้งสำหรับตกแต่งฝีปากอุ้ยสีผึ้ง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 เยอะมาก
อื ม โอ้ยทาเก่ง
สีผึ้งเก่งเป็นคนแบบว่าเอ้ยสีผึ้งเก่งมากอันนี้ก็คือ อะไรเอ่ย คืออะไรพี่เมอร์เมดพูดไม่มาแล้วอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ เมอร์เมดก็ไม่รู้
เอาคอลลาเจน
คอลลาเจนแกะนะเมอร์เมดพี่แกะแล้วนะ
คอลลาเจน
แกเลยค่ะ
อืม
คอลลาเจนแฟนเกาหลีกูได้ยินนะให้ด่ากูนะ
<laughs>
อันนี้
หุยเจ้าของกล่องแอบมาแล้วทุกคน
ปังกรอบพริกเผากุ้ง
อืม
ไม่เดี๋ยวปังกรอบทำไมก่อน
คือหากินยากนะบอกเลย
ปังกรอบ
อืมตามตลาดไม่มี
ปัง
อย่าแซว
ชุดตรวจก็มา
โอเค โอ้โห
หู
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยว
มือหัวอะไรครับพี่ตั้มโอ้โห
โอ้โหมึงหูทำไมพี่หนิง
โอ้ โหก็ตื่นเต้นอ่ะโอ้โหแยกให้จมูกพังไปเลยครับทุกคน
เอออยากได้หลายรูเลยนะครับเยอะขนาดนี้นะครับอุ้ยในนี้ยังปริศนาอีกนะ
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
เก้าอี้มาทำไมอ่ะ
<laughs>
มีเก้าอี้ นี้อ๋ออันนี้บอกว่าอะไรนะ
ตัวอ
โลออน
โลออนโลออนเออฮะ
ยังยังยังไม่ได้เปิดพี่ตั้มแต่ตอนพี่ตั้มหยิบมาเรื่อยๆเนี่ย
เออ
พี่หนิงขนลุกตลอดเวลานะ
เพราะอะไร
กูลุ้นน้ำหอม
อันนี้ คือ
อยากให้เห็นขนยังเลยอ่ะขนลุกสู้
อันนี้คือ สาหร่ายม้วนทอดไส้หมูหยอง
อืม อือหือ
นะครับแต่ช่วงนี้หมูหยองแพงก็เลยใช้เป็นงูเห่า
แฮ่หมูหยองจ้า
อันนี้หยองอันนี้หยองอ่ะ
ทุกคนดูกล่องนะครับ
ขนม
ใหญ่มากครับ
ขนม
อืม
อ่ะ อ่ะยังไม่หมดยังตรวจอยู่
อ่ะยังตรวจอยู่ตรวจเก่งเปิดโรงพยาบาลเลยไหมลูก
ชุดตรวจยังตรวจอยู่ยัง ยังตรวจเก่งอยู่ อะไรโลออนเหรอโลออนจักรแลเหม็นเก่ง
อุ้ยแรง
จักรแลเหม็นเก่งอะไรอะไร
อะไรอะ
น้ำหอมแบบ อันนี้เขาแถมมาเนี่ยเลยซื้อ ซื้อซื้อเก่งซื้อเก่งฉีดทีเดียวก็หมดแล้วมั้งเนี่ย
ซื้อโอ้โหซื้อเก่ง เป็นแบบพกติดตัว
เดี๋ยวเรารื้อของกันเสร็จแล้วต้องมาเก็บห้องให้พี่เมย์ด้วยนะครับ อ่ะไปแกะเลยนะ
เออ
เหลือกี่นาทีเนี่ย
ยังยังตอนนี้เพิ่งผ่านไปสี่นาที
ยัง เราก็แบบเรียลลิตี้ไปเลยนะ
เออ
อะไร พี่มาเมนอ่านซิ K I E H L น้ำ
น่าจะเป็นตัวลดจุดด่างดำของ
จุดด่างดำเยอะด้วยมีจุดจุดเยอะจุดเยอะอ่ะภาษาจีนก็ไปก่อน
จุดด่างดำ ไปเรื่อยๆเลยพี่ตั้ม
ไปเรื่อยๆเลย อุ๊ยจุบจิบเยอะมากอ่ะ
ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันนะ
อันนี้คือ บัชออนเหรอ โอ้โหเยอะมากอะทุกคน คือตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้ โอ้โห โห เยอะมาก อ่ะ หมดแล้วครับ ยังไม่เจอน้ำหอมเลยเอาจริงๆปะ
หุยเสียใจอ่ะ โอ้
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังไม่หมดครับ อ่ะ
อะไร
โลตัสไม่มี
อะไร
โลตัสไม่มีหรอก
จริงเหรอ
ฟอเรโล
โฟเลโล
ฟอเรโลโรเชอร์ไม่มีเซเว่นไม่มีเซเว่นไม่มี
โอ้ยทุกคนต้องชอบกิน
เซเว่นไม่มีแล้วก็อ่ะ
อะไรครับ
รู้แต่พิมรี่พายคือชมอย่างหนึ่งนะ
ทำไมครับ
การแพ็กเกจไอ้การแพ็คแบบแพ็คของมาคือแบบปลอดภัยดีอะ
ของ
ทุกคน
อะไรครับพี่ตั้ม
มีแว่นด้วยและได้ข่าวว่านี้คือแพงมากเลยนะ
หุย หุยจับดีๆนะ อย่าให้ของเขาชำรุดนะ หุยตื่นเต้น
แว่น
เดี๋ยว
อุ้ย
เสียงพี่เมอร์เมดลุ้นอยู่ข้างๆ
แกะแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวค่อยไปแกะต่อนะครับแว่นเป็นแว่น
อืมโอเค ใส่แล้วลอยเลยจ้าอันเนี้ย
อุ้ย ใส่แล้วคือแบบไม่ต้องใส่คอนแทคเลย
อืม มองเห็นผู้ชายได้ง่ายเลยทีเดียว
ใส่ละ อุ้ย บ้านะ อ่ะอันต่อไป
อ่ะ
เราอยากจะแกะให้มันเจอน้ำหอมอ่ะ
อืม
แต่มันไม่เจอ
นี่ไง เจอแล้ว
น้ำหอมยัง
น้ำหอมแล้ว
อุ้ย
น้ำหอมแล้ว
ทำไมรู้อ่ะ
ได้กลิ่นเหรอ
<laughs>
น้ำหอมมาก
ดูการแพ็คนะทุกคน คือเขาแพ็คแบบแน่นหนาจริงนะ
ทุกคนอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าแกะเราแกะกันแบบไม่ได้กรอเลยนะเราแกะกันจริงๆ
น้ำหอมมาแล้ว
มาแล้ว
น้ำหอมมาแล้วเป็นของแอนนาซุยอุ้ยอ่านออกเก่ง
อุ้ยพี่ตั้มเก่งอ่ะ
แอนนาซุย
อืม
ซุยเก่งด้วย
น้องบอลลูน
น้องบอลลูนมา
น้องบอลลูน
หืมยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดครับ
นิ้วไม่เอานะ นิ้วเก็บไว้นะ
เอางี้ เดี๋ยวเราต้อง ลบและตัดตอนนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกว่า อือหือ อะไรเนี่ย คือ แป้งทาหน้า ใช้ตกแต่งใบหน้านะครับแป้งทาหน้า
อืมแป้งก็มา
แพงแพงมากนะ
ไปต่อเลย
ไปต่อเลยนะครับไปต่อเลย เราไม่กล้าเฉือนแรงเดี๋ยวมันเข้าสินค้า
ทุกคนอันนี้คือลุ้นไปด้วยกันจริงๆนะ เราก็ไม่รู้นะว่าพี่เมอร์เมดเขา F อะไรมาบ้างนะครับ
อ๋อมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอฟอะไรมาบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันครับตอน
แต่
F ไม่มีสติครับ แต่สตังค์คือมีครบครับ
มีสตังค์ครับ เออ นอกจากเป็นแอดมินเราไม่ได้
น้ำตบน้ำตบเห็ด
นะฮะ
น้ำตบเห็ด
เห็ด
น้ำตบเห็ด
ตบหน้าเหรอ
อืมน้ำตบ
อ๋อน้ำตบห้าเหมือนเหมือนที่แบบน้ำตบเขาเรียกอะไรที่
อืม
ใช่
น้ำน้ำแตกอ่ะเหรออ๋อ
ใช่ ขั้นตอนแรกของการบำรุง
เป็นเห็ดฟางนะครับ
ไม่ได้
เป็นเห็ดหูหนูนะครับ อ่ะต่อไป
อ่ะ
แกะไงก็ไม่ไม่ชนะอ่ะไม่ชนะ
ไม่ชนะหรอก
เดี๋ยว
คืออะไร
อุ๊ย
อาบิน่าเก่งไรมายุ่งกับมัน
อ๋อเกงใน
เก่งใน
เกงใน โอเคอย่าไปยุ่งกับน้อง
ไม่ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ฮะ
ได้ไหม
นายเจ้านาย
อ่ะ มาอีกหนึ่ง
เจ้านายเจ้านายอุ้ยพิมรี่พายขายทุกอย่างจริงนะ
ขายทุกอย่างจริง
ขายยันฟอเรโลยันเกงในอ่ะ
อืม
ขนม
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 ขนมช็อกโกแลต
ทุกคน อันนี้ก็คืออยู่ในฐานที่เข้าใจกันละกัน
อือหือ
น้ำหอมเครื่องสำอาง
น้ำหอมอู้
น้ำหอมเครื่องสำอางน้ำหอมเครื่องสำอางคือน้ำหอมเขาเอฟได้แท้ทุกยี่ห้อบอกเลย
เยอะจริง
เยอะจริง นี่เราจะรีบไปเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ทำไมครับ
เราอยากจะให้ดูของสุดท้าย น้ำหอม
อืม
น้ำหอมครีม น้ำหอม น้ำหอมครีม
ที่พี่ mermaid F น้ำหอมเยอะขนาดนี้ไม่ใช่พี่ก็ตัวเหม็นนะ
ทำไม
พี่เขารักความหอมมาก
และ signature ที่น้องๆต้องเห็นวันนี้ครับ
แทนทะละแลนแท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 
แทนแทนแทน
น มาแล้ว
ช้าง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 
อุ้ย
ต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
แล้วพี่ mermaid เนี่ยเขาเป็นคนรักช้างเนี่ยนะทุกคน
เออ เป็นคนรักช้าง บ้านใครเลี้ยงช้างนะครับ
ทำไมครับ
ส่ง location มาจะพาพี่เมย์ไปดู
โอเค
เออทุกคนเอามาดูในกล่องครับ ตอนนี้ก็คือโบเบแล้ว
โบเบแล้วนะครับ
เอ อ นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็มาแกะนะครับ กล่องยักษ์ใหญ่เลยของพิมรี่พายนะครับ ที่พี่เมอร์เมดได้ F มานะครับ ก็คือส่งตรงมาจากพิมรี่พายจริงๆเลยนะครับ
อืม
สำหรับใครดู อี พี นี้นะครับ ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ อี พี ต่อไปจะพาไปดูอะไรทำอะไรให้ดูนะครับ ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ขอไปแกะต่อกันนะ ไม่ไหวแล้วเยอะมาก บ๊ายบาย